ทดสอบทดสอบเขาแล้วบอก ครับวันนี้จะพาไปชมการจูนรถว่าผมใช้ไมค์กี่ตัวครับผมครับการใช้ไมค์หลายตัวข้อดีคืออะไรครับเราสามารถ linear phase แต่ละชุดแต่ละจุดให้มันเป็นความถี่เดียวกันให้ได้เช่นนี่ครับตู้หลังของเราครับนี่ตู้หลังของเราทำไมผมต้องใช้ไมค์หนึ่งครับไมค์หนึ่งตรงหน้ารถ1ตัวครับผมครับไมค์สองนี่ครับไมค์สองนี่อีก1ตัวเห็นไหมครับนี่1ตัวครับนี่ ไมค์สอง1ตัว แล้วยังมีไมค์สามอีกครับนี่มีไมค์สามอีกตั้งกี้ไมค์สามอยู่ไกลอยู่ครับขยับเข้ามาเฉยกลัวรถชนครับผมสำหรับไมค์สามของเราครับแล้วทำไมถึงต้องมีการตั้งไมค์ถึงหลายตัวขนาดนี้เพราะเหตุผลอะไรครับผมครับหนึ่งครับคือการ linear phase ครับ linear phase คืออะไรครับ เราจะทำให้ phase เนี่ยครับแถวนี้ครับเป็น phase เดียวกันมากที่สุดและความถี่เดียวกันมากที่สุดคนฟังอยู่หน้าตู้ ต้องได้รับเสียงเดียวกันกับคนอยู่ตรงนี้ครับผมครับนี่คือจุดสำคัญมากไม่ใช่ว่าฟังหน้าตู้เสียงหนึ่งเอาขยับออกหน้าตู้ 10-20 เมตรเสียงหนึ่งไม่ใช่ครับเราพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้เยอะที่สุดสำหรับมิติการฟังของเสียงครับเต้นอยู่ตรงนี้ก็สามารถได้ยินเสียงเหมือนอยู่หน้าตู้ครับนี่เป็นหนึ่งโจทย์ที่สำคัญที่เราออกแบบมาครับผมครับแล้วถามว่า ตั้งมาตัวเดียวมันต่างยังไงสมมติเอามาตั้งไกลตัวเดียวงี้มันต่างไง ใช่ครับมันก็ตั้งไมค์ไกลมันก็ดังดีอยู่ครับแต่ดังดีในจุดนี้นะครับดังดีในจุดนี้เพราะตรงนี้เฟสตรงกันครับกราฟความถี่เสียงตรงกันทำไมมันเสียงดีตรงนี้แต่ถ้าเรามีไมค์3ตัว3ตัวนี้เราต้องทำการจัดการเรื่องเฟสจัดการเรื่องความถี่ให้มัน balance กันมากที่สุดเอาง่ายๆต้อง3จุดนี้ต้องเป็นเสียงเดียวกันมากที่สุดอาจจะไม่ดีจุดใดจุดหนึ่งแต่เราพยายาม linear phase ทุกจุดให้เท่ากันที่สุดครับผมถ้าไมค์ตัวเดียวแล้วก็จัดการแค่ไมค์ตัวนี้เสียงก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดความแรงก็อยู่ตรงนี้หมดความชัดก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเสียงก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดทำให้บางจุดที่เราเดินอาจมีการตกหายของเสียงได้ครับผมสำหรับตรงนี้สำหรับผมตั้งไมค์หลายตัวครับถามว่าทำยากไหมบอกเลยครับยากมากครับยากถึงยากที่สุดในการทำต้องมีความใจเย็นและความละมุนในการทำครับใจร้อนไม่ได้ครับเรื่องนี้ครับต้องค่อยๆขยับค่อยๆทำไปเพราะว่าการขยับไมค์แต่ละตัวขยับเฟสแต่ละจุดมีผลต่อมากอย่างขยับไมค์เฟสตัวนี้ห่างกันประมาณ2 0 จุดกว่านี้ก็สามารถทำให้เฟสมันเคลื่อนได้ทีนี้ต่อมาครับ หลังจากที่เราอยู่ ตู้หลังความไกลความใกล้ของเสียงมาแล้วทีนี้ อีกจุดสำคัญครับที่ท้าทายที่สุดรถแห่ตอนนี้มันไม่ใช่แห่อย่างเดียวครับมันมาเล่นอย่างนี้ด้วยครับท้าทายคืออะไรครับผมครับเราต้องพยายามนี่ครับทำเสียงอย่างนี้ครับให้ออกมาเป็นคลื่นเดียวกันก็ได้กลมเดียวกันก็ได้จุดเดียวกันก็ได้เป็นเสียงเดียวกันก็ได้ทำให้แบบเป็นแบบสไตล์เวทีได้ครับผมถึงจากการเร่งเฟสถึงไมค์1ตัวครับ2ตัว3ตัวครับผมถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับผมครับ ถือว่ายากยากถึงยากที่สุดครับเพื่อจะได้เสียงที่สมดุลฟังละมุนครับผมว่ารถแห่เวลาเราหมุนมาอย่างนี้แล้วครับผมครับ จะเป็นการเปิดเล่นครับหรือการนั่งฟังนั่งกินโต๊ะจีนครับต้องได้ความถี่ที่ชัดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างหมุนมาอย่างนี้ผมบอกเลยว่าสามารถจุโต๊ะจีนได้ถึง100โต๊ะแน่นอนสำหรับมาอย่างนี้เพราะว่ามาครบทุกความถี่ครับแล้วคราวนี้มีจุดที่ท้าทายดึงคืออะไรครับ นี่ครับตู้หมุนหน้าครับนี่ตู้เบสหมุนหน้าก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ท้าทายสำหรับผมมากครับผมครับต้องมีการหมุนหาจูนหา จะได้ความถี่ที่เราต้องการหรือ delay ที่เราต้องการครับผมถือว่าเป็นหนึ่งโจทย์ที่ผมทำใหม่แล้วก็ให้ความสำคัญมากครับตอนนี้ผมจูนตั้งแต่เช้าถึงขนาดนี้ครับผมเพื่อหาจุดองศาตู้ครับไม่ให้ตู้นี้ phase กับตู้นั้นไม่ให้ตู้นี้ phase กับตู้นี้โอ้ยากครับทำง่ายๆทำง่ายทำได้ แต่ผมไม่อยากทำง่ายแต่ทำให้มันยาก เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสิทธิภาพของเสียงได้ดีมากขึ้น คนฟังคนจ้างได้รับมิติของเสียงได้ดีมากขึ้นครับผมครับอย่างเสียงกลางตัวนี้ ตู้ยื่นครับผมก็เป็นหนึ่งโจทย์ที่เราต้องสำคัญมากเพื่อให้มันดังเหมือนกับตู้ฝั่งนั้นให้ได้ครับผมครับ ยากครับสำหรับรถแห่ครับจะให้ดังโทนเหมือนกันครับเราพยายาม balance phase balance เสียงให้โทนกันได้ครับอย่างปีนี้ผมข้ามรุ่นไปเป็น 6 ทางครับผมหนึ่งฝั่งนั้น 6 ทาง ฝั่งนี้ 3 ทาง โอ้เสียงก็ถือว่าห่างกันไกลพอสมควร แต่เราก็พยายามทำความถี่ให้มันละมุนกันมากที่สุดครับผมจุดนี้สำคัญมากครับผมครับ แต่ก่อน 5 ทางไม่มี horn ตัวนี้ยังใกล้เคียงนะครับผมทีนี้ทางนั้น 6 ทางโอ้โหความโด่งของเสียงถือว่าห่างกันมากครับผมเราถึงพยายามละมุนดึงเส้นดึงกราฟให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดครับอย่างตัวนี้เป็นกลาง 3 ทางมี mid low มี mid แล้วก็มี high ใส่ครับผมครับหลายคนถามว่าทำไมไม่ใส่ 2 ทางโอ้โหใส่ 2 ทางบอกเลยว่า ไกลกันมากเสียงครับผมครับ ฝั่งนี้ snare ไม่โป๊ะ boost ยังไงก็ไม่ขึ้น แต่ฝั่งนู้นครับเนี่ยฝั่งนู้นลำโพงมันครบ 6 ทางครับ snare จนล้นแล้วครับผมครับจุดนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่สำคัญมากในการทำ alignment ครับรถแห่ประมาณนี้ครับหรือรถแห่จอดเล่นหรือรถแห่แห่ครับเป็น alignment 2 alignment ที่เราต้องคำนึงถึงในการทำงานแต่ละระบบครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ทำไมเอกซาวใช่ไหมเยอะทำไมเอกซาวปวดหัวในการจูนระบบก็จะประมาณนี้ครับผมคุณครับผม